I'm at a payphone trying to call home all of my changes.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวธนพรแสวงวังเลขที่16ม.49
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว สวัสดีค่ะ นี่นะคะคือเลนส์ใกล้ตาที่มีกำลังขยาย 10x
ก็ใส่เลนส์ใกล้ตาใช่ไหมคะ ส่วนสไลด์ที่เราศึกษานะคะ ก็คือสไลด์ของยูกลีนาค่ะ
ใส่มาในที่หนีบสไลด์เลยนะคะ
แล้วก็ใช้ที่หนีบสไลด์หนีบไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มันตกแล้วแตก
วิธีการใช้ที่ถูกต้องนะคะ เลนส์ใกล้วัตถุเนี่ย ควรที่จะอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดก่อน แล้วค่อยขยายไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะมองเห็น
ต่อมาก็เปิดไฟนะคะ ให้แสงผ่านไปที่สไลด์ค่ะ
ค่ะ แล้วการที่เราจะมองเห็นภาพได้นะคะ ก็ต้อง เลื่อนสไลด์ให้ตรงจุดของ เลนส์ใกล้วัตถุนะคะ แล้วก็ดูผ่านเลนส์ใกล้ตาค่ะ
ถ้ายังไม่ชัดนะคะ ก็ให้เราหมุนปุ่มปรับภาพ หยาบก่อนปุ่มปรับภาพละเอียดนะคะ เมื่อเราโฟกัสจุดที่เราจะศึกษาแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าภาพยังไม่ชัด ก็ให้เรา หมุนกำลังขยายให้สูงขึ้นค่ะ เพื่อจะให้ภาพใหญ่ขึ้นแล้วก็ชัดและมีรายละเอียดมากขึ้นค่ะ
ส่วนวิธีการรักษากล้องจุลทรรศน์นะคะ อันดับแรกนะคะ หลังจากใช้กล้องจุลทรรศน์เสร็จนะคะ ก็สมควรที่จะทำความสะอาดโดยใช้ผ้าแห้งเช็ดทำความสะอาดค่ะ ส่วนที่เป็นโลหะใช้ผ้าแห้งและส่วนที่เป็นเลนส์นะคะทำความสะอาดโดยใช้กระจกเลนส์เท่านั้นค่ะ เลื่อนที่หนีบสไลด์ให้ตั้งฉากกับลำกล้อง หมุนเลนส์ใกล้วัตถุที่กำลังขยายต่ำสุด ให้อยู่ในแนวลำกล้อง และเลื่อนให้อยู่ในระดับต่ำสุดค่ะ ปรับกระจกเราเอ้ยกับปรับกระจกเงาให้อยู่ในแนวตั้งฉากกับพื้น ใช้ผ้าคลุมไว้เพื่อเลิกใช้ และอย่าเก็บกล้องไว้ในที่ชื้นค่ะ
ของเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ เราหวังว่าสิ่งที่เราได้นำเสนอก็ได้ไปเพื่อจะได้นำไปใช้ได้ถูกต้องค่ะ
We may fall to. Yeah, I know it's hard to remember the people.